ท่อนเดินบรรทัดที่3ซอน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 โดลาซอนโดลาซอนโดลาซอนมีเลโดมีเลโดมีเลโดลาโดเลโดลาโดเลโดลาโดเลลาโดเลโดมีโดเลโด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 ลาโดเลลาโดมีโดเล เคาะมีโดเล เคาะมีโดเล เคาะมีโดเลมีเลโดลามีโดเล เคาะมีโดเล เคาะมีโดเล เคาะมีโดเลมีเลโดลามีโดเล ซอนมีซอนมีซอนลาโดลาซอนมีโดเล ซอนมีซอนมีซอนลาโดลาซอนมีโดเลมีซอนเลมีซอนลามีเลโดลาโดเลโด นะครับบรรทัดที่1ถึงบรรทัดที่9นะครับ ห้องที่5นะครับ